สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัด สูตรเจาะเน้นๆ2ตัวบนล่างนะคะฮานอย3นอย4นอยนะคะ ก็ลุ้นได้ทุกนอยนะจ๊ะ ลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ ลุ้นเฉพาะกิจก็ลุ้นได้นะคะ หรือว่าท่านไหนที่จะลุ้นรอบพิเศษปกติก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชอบรอบไหนเราก็ตามรอบนั้นนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 31 เราก็มาสรุปวันที่ 30 กันก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า เราก็มาสรุปแนวทางฮานอยรอบ น้อยแรกก่อนเลยนะคะ เอาเฉพาะกิจก่อนนะคะ 0 9 เอา 8 9 0 นะคะ กับ 3 6 6 เรามานะคะ 6 เรามาแต่เจาะไม่เข้านะคะ มาแต่วิ่งรูดนะจ๊ะ วิ่งรูดที่ 6 3 3 6 ส่วนรอบพิเศษนะคะ 0 8 0 7 กับ 0 1 7 เราก็มา ตัวเด่นเรามาทั้ง2ตัวนะคะ แต่เจาะไม่เข้าอีกแล้ว 70 หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ สายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะคะ ที่จะเข้าเส้นชัยนะคะ ก็สำหรับ สูตรวัดใจสูตรเจาะ2ตัวเด่นนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็2ตัวเด่นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราชอบตัวไหนสำหรับ เม็ดเดียวเราให้ตัวเดียวนะคะ ก็สามารถ ไปรับชมรับฟังแล้วก็พิจารณากันดูนะคะ ว่าเราชอบตัวไหนก็สามารถวิ่งรูดตัวนั้นได้เลยนะคะ มาดูรอบปกตินะคะ 9 8 6 กับ 8 4 นะคะ อ้าว 6 เรามาอีกแล้ว เจาะเข้าไหมเข้าอยู่นะคะ 68 ตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะ 86 นะคะ ตัวกลับเนาะได้ 68 แนวทางมา 86 ก็เจาะให้นะคะ ก็มารอบปกติเนาะ 84 เราก็หลุดนะคะ 84 เราก็หลุดไปนะจ๊ะ มาดูรอบ VIP นะคะ 3 4 7 4 7 7 เรามาอีกแล้ว แล้วก็ 75 นะคะ 75 อ้าว 7 เรามา 74 ไม่มีนะคะ มาวิ่งรูดอีกแล้ว 75 มาตรงๆนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดด้วยก็ยินดีด้วยนะคะ รอบนี้ถ้าใครรูด7ก็เด้งๆเลยนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่โชคดีกันนะคะรอบเฉพาะกิจเราเจาะไม่เข้าเนาะมาตัววิ่งรูด รอบพิเศษก็มาตัววิ่งรูดรอบปกติมาตัวเจาะ แต่ไม่ได้ตัวเน้นนะคะรอบ VIP มาตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดนะคะแล้วก็วิ่งรูด47นะคะ ให้64มา47ก็ไม่เป็นไรนะคะก็บางท่านก็อาจจะรูด7บางท่านก็อาจจะรูด6ก็ โชคดีกันไปคนละตัวเด่นนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ก็มาต่อด้วยชุดวินนะคะชุดวินเราก็ไม่ยอมน้อยหน้านะจ๊ะ มาเช็คชุดวินกันก่อนนะคะ2มาไหม2นะคะที่ไม่มานะคะ3เรามานะคะมาเฉพาะกิจนะคะ3 6 6เราก็มี เข้าชุดวิน1คู่นะคะ4เรามาไหม4เรามานะคะแต่8เราไม่มี7เรามีนะคะได้4 7รอบ VIP นะคะ2คู่นะคะ7 5 5มาไหม5มา7ก็มา เข้า7 5นะคะ3คู่ เข้า3คู่นะคะ ที่เข้าก็จะมีเฉพาะกิจนะคะมาดู3ตัวเนาะ3ตัวก็เข้านะคะ3 4 7 3 4 7ตรงๆนะคะ3 4แล้วก็7นะคะแล้วก็4 7แล้วก็7 5 5 7นะคะแล้วก็3 6นะคะ เข้า3ตัวแล้วก็2ตัวอีก2คู่3คู่นะคะ ปังมากๆนะคะสำหรับชุดวินเรานี่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับชุดจับวินนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะสูตรเจาะ2ตัวเด่นเราก็ไม่น้อยหน้านะคะก็มา ลงให้2วันนะคะเพิ่งลงให้2วันก็มาทั้ง2วันเลยนะคะ มาทั้ง2วันเลยยังไม่หลุดนะคะสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเด่นนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่31กันเลยนะจ๊ะก็มีลุ้นนะคะมีลุ้นมีลุ้นนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะก็ ขอให้มีโชคมีลาภ ด้วยกันนะคะ31นะคะเดือน8ปี64นะคะ กับฮานอยนะคะ3นอยนะคะ ฮานอย3นอยนะคะ เจาะเน้นๆ2ตัวบนล่างนะจ๊ะ เน้น2ตัวบนล่างนะคะ สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะ อันนี้สายเจาะนะจ๊ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็สามารถเลือกตัวเด่น ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ให้แค่2ตัวเท่านั้นนะคะ ก็ให้ที่0กับ9นะคะ เจาะให้เลย0990นะคะ ลุ้นได้ทุกนอยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบ ลุ้น ชอบนอยไหนก็ตามนอยนั้นนะคะ สามารถลุ้นได้ทุกนอยนะคะ เมื่อวานก็มาตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะ ตัวเด่นเนาะ สำหรับ2ตัวเด่น ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะนะคะ เด่น0นะคะ เด่น0ก็0990ให้ตัวเด่นนะคะ ก็จะมี01 02นะคะ04แล้วก็06 0990ให้คู่นี้ แล้วก็07นะคะมาเฉพาะมารอบพิเศษ ก็อาจจะไปอยู่รอบ เฉพาะกิจหรือปกติก็เป็นไปได้นะคะ มาแล้วก็มาอีกได้นะคะ สำหรับเด่น9นะคะ เด่น9นะคะ ก็จะมี98นะคะเอา98นี้ก็กันไว้ก็ดีนะคะพลาดไม่ได้นะคะ96นะคะ95 94นะคะ แล้วก็92นะคะ คู่ที่ชอบนะคะ ก็จะมี92 94 98นะคะ ผู้ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มานะคะ อย่าชะล่าใจนะคะ04 06 02นะคะ อันนี้มาเมื่อวานก็ไม่ได้เน้นให้ก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่ไม่ได้เน้นเนาะ ลืมชุดวินนะคะ เลขสูตรนะคะก็คือชุดวินนะคะ ชุดวิน ก็จะมี9มี0มี2มี1มี5นะคะมี6 6ตัวเท่าเดิมนะคะจับ3ตัว2ตัวได้ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ